สวัสดีค่ะ การวางแผนการรับประทานอาหารที่ถูกต้องภายใน 1 วันเนี่ย นอกจากจะช่วยรักษารูปร่างแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคมาฝากไปดูกันค่ะ เวลา 6 โมงเช้าตื่นนอน หาน้ำดื่มสักแก้วค่ะ เพื่อว่าร่างกายเราเนี่ยขาดน้ำไปตลอดทั้งคืนเนี่ย เราจะได้เติมน้ำให้กับร่างกาย แล้วก็ขับของเสียที่สะสมออกตลอดทั้งคืนด้วย เริ่มกินทันทีโดยที่ยังไม่รู้สึกตื่นเต็มที่เลย ร่างกายเนี่ยตอนที่เรายังหลับอยู่เนี่ยร่างกายจะระบบย่อยอาหารเนี่ยจะลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องรอประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง หลังตื่นนอนแล้วเราถึงจะเริ่มทานอาหารกันค่ะ เวลา 8 โมงเช้า อาหารเช้าก่อนไปทำงาน การกินอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากนะคะ ร่างกายเนี่ยอดอาหารมาทั้งคืนเลย และเพื่อพร้อมที่จะออกไปทำงานอย่างเต็มที่ อาหารเช้าเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นอาหารแบบพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือว่าเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วก็ต้องไม่ลืมวิตามินและก็เกลือแร่ด้วยนะคะ อาหารก็อย่างเช่น เราอาจจะทานเป็นมูสลี่กับโยเกิร์ต 0% แล้วก็ใส่ผลไม้หรือถั่วลงไป หรืออาจจะใช้เป็นขนมปังโฮลวีตใส่อะโวคาโด แล้วก็ใส่ไข่ดาวน้ำลงไป จะตบท้ายด้วยน้ำผักผลไม้ปั่น แค่นี้ก็ได้คุณค่าสารอาหารครบถ้วนแล้วค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟดำเข้มข้นเพียงแก้วเดียว โดยไม่ทานอะไรเลย เพราะฤทธิ์ของคาเฟอีนเนี่ยจะกระตุ้นอะดรีนาลีนมากเกินไป ส่งผลทำให้เกิดอารมณ์ขุ่นมัว แล้วก็ยังขาดพลังงานในระหว่างวันด้วยค่ะ เวลา 10 โมงครึ่ง มื้อว่างที่ทำงาน เราอาจจะทานผลไม้อบแห้งกับถั่ว หรือว่าอาจจะเป็นผลไม้สด เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกายมีพลังงานไปจนถึงมื้อเที่ยงด้วย รีบกินแซนด์วิชตั้งแต่หัววัน เพราะว่าตั้งใจเนี่ยว่ามื้อเที่ยงเนี้ยจะงดอาหาร กลายเป็นว่าช่วงบ่ายเนี่ยรู้สึกหิวยิ่งกว่าเดิม ไปกินมากกว่าเดิม คราวนี้แทนที่จะผอมกลับอ้วนซะละเรา เวลา 12 นาฬิกา มื้อเที่ยงง่ายๆ แถวที่ทำงาน ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว เป็นช่วงที่เราจะช่วยเติมเต็มความหิวกันอย่างเต็มที่เลย แต่ก็อย่าลืมไป อย่าไปทานคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการเฉื่อยชา ง่วงนอนในตอนบ่าย สิ่งที่ควรทำเนี่ยเราควรจะกินโปรตีนเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมผักผลไม้ด้วย อย่างเช่นเราอาจจะทานเป็นข้าวกล้องกับเกาเหลาหมู แล้วก็เติมด้วยแอปเปิล กินอาหารกลางวันมากจนเกินไป กินพวกไขมันสูงๆ อย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ ชีส หรือว่ามันฝรั่งทอด เวลา 16 นาฬิกาก่อนออกกำลังกายหลังเลิกงาน เราจะต้องไปออกกำลังกายเย็นนี้ เพราะฉะนั้นร่างกายจะต้องการสารอาหารก่อนออกกำลังกาย สิ่งที่เราควรทานจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แล้วก็โปรตีน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงาน แล้วก็ไม่เอากล้ามเนื้อออกมาใช้ระหว่างที่เราออกกำลังกาย ควรทานอาหารก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะคะ อาหารที่เราควรทานก็อย่างเช่นขนมปังโฮลวีตใส่กล้วยแล้วก็เนยถั่วค่ะ ไม่ทานอะไรเลยก่อนไปออกกำลังกายทำให้การออกกำลังกายเนี่ยล้มเหลวได้นะคะ เวลา 18 นาฬิกา มื้อเย็นหลังออกกำลังกาย หลังจากออกกำลังกายมาร่างกายสูญเสียน้ำไปมาก การออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงเนี่ยสูญเสียน้ำไปถึง 4 ถ้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะดื่มน้ำเปล่ามากๆหลังออกกำลังกาย และอาหารที่ควรทานหลังออกกำลังกาย ก็จะเป็นอาหารประเภทโปรตีนนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะได้ไม่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อไป แล้วก็ยังช่วยลดอาการปวดของกล้ามเนื้อด้วย ตัวอย่างก็อย่างเช่น อาจจะทานสลัดพร้อมกับไก่อบ แล้วก็เสริมด้วยไข่ต้มนะคะ ทานอาหารประเภทแป้งเยอะๆค่ะ โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว หลังออกกำลังกาย อย่างเช่นข้าวขาว ขนมหวาน น้ำตาลต่างๆนะคะ เพราะว่าที่เราออกกำลังกายมาทั้งหมดเนี่ย จะหมดความหมายเอา เวลา 20 นาฬิกาก่อนนอน ก่อนนอนแล้วเราอาจจะหานมสักถ้วยหนึ่งนะคะ จะเป็นนมแอลมอนด์ก็ได้ หรือนมถั่วเหลืองก็ได้ เพื่อให้ไม่เกิดความหิวระหว่างกลางคืน แล้วก็การกินแคลเซียมที่แยกออกมาจากมื้ออาหารเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ปล่อยใจไปกับของว่างแสนหวานยามดึก อย่างช็อกโกแลต เค้ก ขนมถุง เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีการวางแผนเรื่องอาหารอย่างดีภายใน 1 วัน และทำเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างหุ่นสวยสุขภาพดีแล้วค่ะ